ต่อกันนะครับนักเรียน สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเส้นนะครับ เส้นเริ่มจากจุดจุดหนึ่งแล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการ เส้นมีหลายลักษณะแตกต่างกัน เช่น เส้นโค้ง เส้นตรง เส้นหยัก และเส้นอื่นๆนะครับ ให้นักเรียนชั้นป .1 เปิดไปหน้าที่ 15 นะครับ เห็นไหมในหน้าที่ 15 นะครับ จะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ ในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ จะมีลักษณะของเส้นต่างๆ อยู่เห็นไหมครับ อย่างกรอบที่ 1 เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึกแข็งแรงมั่นคง เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบราบเรียบกว้างขวาง กรอบที่ 3 ครับ เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้งน่ากลัว ต่อไปนะครับ หน้าที่ 16 เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจน เส้นขดให้ความรู้สึกเคลื่อนที่หมุนเวียน เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่นิ่ง เส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกยุ่งเหยิงนะครับ ให้นักเรียนฝึกเขียนเส้นต่างๆ ให้คล่องเพราะเส้นเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญในการวาดรูปต่างๆนะครับ เรามาดูงานของเรากัน เมื่อนักเรียนรู้ถึงความรู้สึกของเส้นแล้วนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนนำเส้นพวกนี้ในหน้าที่ 15 กับหน้า 16 นะครับ มาสร้างเป็นรูปภาพกัน ดูตัวอย่างงานเกี่ยวกับเส้นนะครับ นี่คืองานเกี่ยวกับเส้น ให้นักเรียนนำเส้นมาสร้างเป็นรูปภาพ เห็นไหมภาพนี้เป็นรูปหุ่นยนต์ ส่วนหัวเป็นเส้นตรง เห็นไหมครับ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นโค้ง เส้นตรง เส้นตรงแนวนอน เส้นขด เห็นไหมครับ เส้นโค้ง เห็นไหม เส้นหยักฟันปลา เส้นพวกนี้เป็นเส้นพื้นฐานในการนำมาสร้างรูปภาพนะครับ งานวันนี้ง่ายมากเลย ให้นักเรียนนำเส้นในหน้าที่ 15 16 มารวมเป็นรูปภาพ ในตัวอย่างที่ครูเก่าวาดขึ้นมานั้นเป็นหุ่นยนต์ นักเรียนอาจจะวาดให้แตกต่างจากครูเก่าก็ได้ อาจจะวาดเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆ หรืออาจจะวาดเป็นบ้านก็ได้ โดยให้นักเรียนนำลักษณะของเส้นพื้นฐานในสองหน้านั้นมาสร้างเป็นรูปภาพนะครับ งานวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ